พ่อใหญ่ๆเด้อพ่อใหญ่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลมาครับวินาที นาทีที่ชาวบ้านนะครับรอกันนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยว ศาลตะปู่นะจะมาเข้าปู่ม่วงจะมาเข้าให้เลขเด็ดนะครับ ว่าจะ ได้เลขตัวไหน แต่มีในคือว่า เลขศาลตัวเดิมจางหายนะปู่ม่วงจะเขียนเลขศาลให้ใหม่ครับ เลขศาลในนั้นก็คือเลข งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับเนาะเอาไปรอลุ้นกันครับว่าปู่ม่วงจะให้เลขตัวไหน ไปดูเลยนะครับ
โอ้ยแม่เท้าแก้วเด้อลูกเด้อ แม่เท้าแก้วหญิงหลวงนี่แหละเว้ย เอาหยุดได้นะ
หืม
งามยัง คนงามนะเว้ย บุกแล้วอีนางตีมันลองนางนี่แหละ ตีหยาก่อนเด้อลูก ไปรวยรวยเด้อลูกหลานเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลูกเอ้ย
ไม่ค้าแก้มเนี่ย
ไม่หาดอกวันนี้เว้ยดอกกูที่เป็นตูดลิงเลยนาง เดี๋ยวก็มาลูก ให้แม่เท้าแก้วหีหลวงเขาก่อนเถอะเว้ย โยกออกหมดแล้วก็นี่
เอาเรา
ไปขออำเภอใหม่ เอา
เจ้าของบ้านต้องจำบ้านเลขที่ได้ไหม น้องม่วง
เอาเลยมึก
เอาปากกาเลยค่ะ ให้เอากระดาษแกเขียนเลย
ตัวใหญ่ๆเด้อพ่อใหญ่บ้านเลขที่ตัวใหญ่
875
เอา
อันนี้บ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่อันเก่ากูไปเอาออกแล้วกูอยากได้บ้านเลขที่ใหม่
875
ขอเขาใหม่เลยนาง
เต็มเต็มนะ เต็มเต็มนะงวันเนี่ย
เอาแตกตึงทุกที่เลยนะ
จังชี้รู้
ไว้อย่าลูกเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกหลานเด้อ ผมมึงขดูไว้ใครไม่มีเงินมีทองก็ซื้อคนละบาท2 บาทก็พอแล้วเด้อลูก มึงอย่าไปซื้อมาก มาดูกับลูกกับหลานทั้งหลังนี่เด้อใครอยากได้เลขได้หวย เอาสิบเอกกว่างครับก่อนเด้อลูกเด้อ ของไปไหนควงไม่รู้จัก หัวแดงแดง
แตกมาวานน่ะ
แม่
หัวแดงแดงนะพ่อ ของกูเนี่ย ที่นาโง่ใหญ่
ลูกเต้าเกิดมาในหลังพ่อใหญ่กระดาษ
เฮ้ยพวกมึงได้ด่างของกูดึงไหม โอ้ยดูบุญมันจับดู
ขอลูกนิดเดียว
เออใหญ่พวงเลยลูกเด้อมาเท้าพวงของใหญ่เลยลูกให้รวยรวยทุกผู้ทุกคนฝนมันได้ตกจักที มึงเลี้ยง ศาลทางหนาแล้วคราวนี้มาเลี้ยงศาลตะวันตกแล้วคราวนี้กูที่เอาของกูนี่กระแทกขึ้นป่าให้ฝนมันตกเลยลูกเด้อ
มาแต่ฝนเด้อ
ลมหามาไว้เนาะ กาขโมยดอก มันอยู่ข้างหลัง
ต่ำให้เห็นชัดๆอ้าว
คนบ้านเมืองอื่นนั่นแหละมันมาเอาไปนั่นนะลูก รวยรวยเด้อวันนี้กูจะกระแทกขึ้นป่าให้ฝนมันตกเลยลูกเด้อ
ชัดๆเลยคนนี้ เอาโชว์เขานี่
หมดเลยลูก
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์กล้องโชว์กล้อง ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว ครับ ชัดแจ๋วเลย
ผมนะลูกเด้อ แม่ลูกหลานเอ้ยไอ้รวยรวยทุกคนเด้อ เฮ้ยกูเห็นมันมีเหล่าเจ็บเอามากูดูเหล่าเจ็บ มันเป็นยาเจ็บเนาะ มันหอมหวานจ่อยนะ
กินให้หมดนั่นแหละ
มึงกินกูครับเพื่อน
ได้ อันนี้ของนอก
ลงไป
อันนี้
ไหนคนเมืองนอกมันไม่มานี่ทีนี่
คนเมืองนอกมันไม่มา
พยายเพิกแล้วลูกเด้อพยายเพิกแม่ของกูที่โบกรถโบกเรือเขามาไหนนะ มาเช้านี้เขาออกไปเลี้ยงกูแล้ว มาเช้านี้เขาไปเลี้ยงกูแล้ว แต่ว่าเลี้ยงเสร็จแล้วกูก็อยากมาลำปีลำโดนเนาะกูก็มาทางนี้ ตอกมันก็ขักเลยเด้อพยายเพิกแล้วลูกหลานเด้อไอ้จำไว้เด้อลูก ยามที่กลับมึงไปส่งกู มึงเรียกกูขึ้นรถแล้วก็ไปถึงหน้าศาลมึงก็บอกว่าเถาลงเด้อลูกเด้อ นู่นน่ะอันไหนตัว
เอาจักมวน
โอ้ยหัวจะหายเนาะ อย่าลืมไปส่งกูเด้อ ถ้าไม่ไปส่งกูจะนอนอยู่เรือนกูม่วงเดี๋ยวเว้ย นะ กูกินคันไหนมึงจะกินคันไหน
เอาให้โชคให้หมานสัญญาก่อน ต้องมั่นคำสัญญาก่อน
เอาทำบทเถอะลูก ไปย้ายเพิกที่เหลนละเด้อที่นี่เด้อ แม่เขียวยอดตองเด้อลูกเด้อ พ่อหลักเมือง พ่อหลักเมืองโคราชนะลูก คนที่เขาไปแล้วอ่ะเขาหมดบุญนะลูกนะ พ่อมาบอกไว้พ่อจะรับเขาไปแล้ววันนี้ พ่อจะรับเขาไปแล้วเขาหมดบุญนะลูก เขาก็อายุเยอะอายุมากแล้วเขาหมดบุญแล้วนะ ไม่ต้องไปยื้อไปยั้งเขาเข้าไปสบายแล้วเขาจะได้ไปเกิดแต่ผ่านนะลูก แต่ว่าบ้านนี้น่ะทางซุ้มตะวันตกเนี่ยนะลูกนะ จะมีผู้หญิงป่วยอยู่คนหนึ่ง จะมีผู้หญิงป่วยอยู่คนหนึ่งนะลูกนะ
หนูมาข้างหลังนี่ลูกมาข้างหลังมาข้างหลัง
จะลูกหลานจะเอาคืนไหมลูกผู้หญิงคนหนึ่งเขาป่วยนะ เขาป่วยแล้วนะ อายุก็ ใกล้ที่จะมากแล้ว ผู้ใหญ่ในบ้านรักลูกรักหลานไหมลูก รักลูกบ้านไหมลูก มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาตามพ่อไป เขาตามพ่อหลักเมืองไปนะลูกนะพ่อจะไม่ได้ให้เขาจดชื่อพ่อจะลบชื่อเขาออกนะลูกเราให้ผู้หญิงคนนี้เขากลับมาอยู่บ้านทางทิศตะวันตกเนี่ยคืนนะลูกนะ ถ้างั้นพ่อจะรับไว้นะผ้าไหมผ้าแพรทั้งเงินทั้งทองพ่อรับไว้นะลูกนะก่อนลูกก่อนหลานเลยกลับบ้านกับช่องมากู้ ก่อนลูกก่อนหลานเลยกลับบ้านกับช่องมากู้ก่อนลูกก่อนหลานเลยกลับบ้านกับช่องมากู้เอารับไว้นะผู้ใหญ่นะรับไว้นะลูกรับไว้ลูก พระเท้าเมฆพระเท้าหมอก วันนี้กูจะมากัดลมกันตายไว้ให้มึงเด้อลูกเด้อพระเท้าเมฆพระเท้าหมอกกูจะเอาแต่เด็กฝนมาให้พวกมึงเด้อ กูจะเอาแต่เมฆฝนมาให้พวกมึง ฟ้าก็ไม่ให้ลงดอก
เอาแต่ฝน
ลมกูก็ไม่อยากเห็น
เอาแต่ฝนอย่างเดียว
สาธุสาธุวันนี้จะขอเสียงทายแม่นางกระดงเอ้ย บ้านนี้ทางตะวันตกนี่ถ้าต้นดีฝนดีให้กระดงหาย ถ้าฝนจีลายให้กระดงขวำด้วยเจ้าค่ะ เดียววันนี้วันดีวันศรีลาโป ให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ข้าพเจ้าจะขอเสียงทางข้างไก่ หนังให้มีเงินทองเป็นเศรษฐีกันทุกคน
อืม โอ้ งอนอย่างงามเลย
อ้าวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีงามอันตรงกลางก็งามนี่โค้งมาหากันงอมาหากันอยู่ดอก จ้ะ ดีทุกอย่างถ้าหักหลังไปดีอันนี้ไม่หักหลังดอก อันนี้โค้งตามกันงาม ปะเทาคุณด่านเด้อลูกหลานเด้อ มาปิดด่านปิดแดนละที่นี่
นะครับก็เสร็จพิธีนะครับสำหรับการเลี้ยงศาลตะปูประจำหมู่บ้านบ้านกล้วยนะครับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาส่วนเลขที่ปู่ม่วงเขียนให้กับ ชาวบ้านกล้วยเนาะก็คือ875เป็นแค่ แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตอนนี้ก็แห่ช้างแห่ม้ารอบศาลแล้วครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ